วันนี้เราที่มาสานต่อตีแบบเสาเราพี่น้องเอ้ย นี่เนาะขั้นตอนพี่น้อง ใช้แบบเสาแล้ว นี่เนาะ ล็อกด้านลุ่มเข้าไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาตีลักษณะเลยพี่น้อง สลับกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาจะไม่ได้ตีเป็นลายเดียวพี่น้อง คือการตีแบบเนาะ นี่แบบเสาจะเป็นอยู่หน้า30นะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแป้นหน้า15พี่น้องสองแผ่นเนาะประกบกันเลย ผมจี้ห้างประมาณนี้ก็พี่น้องทางด้านลุ่มเนาะเพราะว่าน้ำหนักมันจะไหลพี่น้องเลย วิธีการ โอ้โหตรงนี้ บอล สวยนะว่า พี่น้องเลย เอาใส่เป็นลิงก์ก่อนนึงดูใส่ ลิงก์เลยเนาะสร้างใส่เอาพี่น้องเลย นี่เนาะ
ได้ละได้ละใกล้เคียงละ พอดีเต็มอันนี้พอดีเลยนี่
ดึงมาไหมบอกว่าดึงหัวตัวนี้เข้ามา ดึงเข้าไป ดึงบ่ไหม ดึงเข้าไป เอ๊ะ ขั้นตอนการเข้าแบบพี่น้องเลยเนาะ ไม้ก็จะโคตรหลายพอสมควรพี่น้อง เดินทางกระดาษทางพี่น้องเนาะ วางพี่น้อง ดูครับ จะตีเกียงลักษณะเลยพี่น้องตีประกบด้านนะพี่น้องเนาะ ผมจะตอกด้านนี้มาตอกด้านนี้พี่น้อง ตีเนาะ การเข้าแบบเขาพี่น้องเลย ประมาณนี้พี่น้อง การตีแบบพี่น้อง เราจะใช้เป็นตะปูหกพี่น้องเนาะ ไม้แบบเขาเป็นไม้แบบธรรมดาพี่น้องเนาะ เป็นไม้ผสมพี่น้องเนาะ จะมี การคดเคี้ยวพี่น้องเลยหลายพอสมควรเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้องขั้นตอนการตีเนาะ เราจะได้ตีสามด้านมาก่อนพี่น้อง นี่เนาะ เราจะเอาด้านนี้มาปิดบัตรเดียวเลยพี่น้อง นี่เราจะมาด้านนี้เนาะพี่น้องนะ นี่เนาะ มาแล้วพี่น้องวิธีการพี่น้อง
เดี๋ยวโต๊ะโปรตีนใช่ไหม
ดูพี่น้องขั้นตอนเนาะ มันมากมายนะพี่น้องเลย จะได้ตอบ ระยะครับพี่น้องเนาะความเที่ยงความซื่อแล้วกันพี่น้อง อะไรตอบระยะห่างแล้วก็พี่น้องเนาะ เลยพี่น้อง ดูพี่น้องเนาะ เลยเนาะพี่น้อง เราจะมาล็อกระยะห่างใส่ก้อนพี่น้องบัดนี้เราจะมาไล่ตอกพี่น้องเนาะ ทางด้านลุ่มจะประมาณ10 เซนพี่น้องประมาณขึ้นมาจาก50 เซนนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ห่างประมาณ15 เซนก็ได้พี่น้องด้านถึงเนาะ เพราะว่าน้ำหนักมันจะไหลเพราะว่าเสามันเป็นหน้าใหญ่นะพี่น้องเนาะ ประมาณ15 เซนพี่น้อง 5 เซนก็ได้พี่น้องเนาะ การมานี้เลยพี่น้องนะ เพราะว่าด้านลุ่มนะพี่น้องเนาะน้ำหนักมันจะไหลพี่น้องเนาะ เราพี่น้องเนาะ ถือว่าสำเร็จไปอีกหนึ่งต้นพี่น้อง เบื้องต้นต่อไปนะพี่น้องเนาะเป็นจังไดเนาะ อะไรนะพี่น้องเนาะเราจะตีสามด้านมาจากลักษณะสิบพี่น้องจะมาใส่แผ่นยิปปิ้นนะพี่น้อง ขั้นตอนการตีก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง ตีแบบเสาเนาะเราจะตีสามด้านมาก่อนพี่น้องเอาด้านนี้มาโปกเนาะ ก็ได้พี่น้องเลยเนาะเป็นสุกเสื่อนพี่น้องเลย ว่าธรรมดาจะตีพอไปพอพี่น้องเนาะ อย่างสุดเลยพี่น้อง พักก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าการถอดมันจะทำการถอดยากพี่น้อง เอาด้านลุ่มพี่น้องประมาณ10 เซนเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้องวิธีการเนาะ ใกล้ดึงทางพุ่งเอา แต่ว่าเสาเขาก็จะบ่สูงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณอยู่2 เมตรว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ธรรมดาเลยพี่น้อง ขั้นตอนการตีแบบเสาเขาพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ พี่น้อง <coughs> มาพี่น้องเอ้ย ก็ด้านนี้แล้วพี่น้องทางเราซับมาขึ้นด้านนี้พี่น้อง เนาะ การตีแบบทางพี่น้องแบบเสาเนาะ มันมีอย่างมากมายพี่น้องเลย สำเร็จเป็นที่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอามาห้อยก็สิบูอย่างไรพี่น้อง ทีนี้ก็จะเป็นการ ตีแบบเสาแล้วพี่น้องเนาะ มาติดตามคลิปต่อไปพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะ คลิปนี้ก็สิมีสำเร็จพี่น้อง